รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศนำเสนอข่าวสารต่างๆต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคประชาชนนะครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมต่างๆและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะมีการลงพื้นที่นำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอและบอกข้อมูลข่าวสารต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามไปเลยครับ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนางสาวปิยะนันท์คุ้มครองผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการหาโลหิตและภาพลักษณ์องค์กรสภากาชาดไทยให้การต้อนรับนายชีวานนท์พรรัตนิกุลนายกสมาคมสมาพันธ์แรงงานคนพิการไทยและคนพิการที่เดินทางมาร่วมโครงการคนพิการ9โลหิตถวายเป็นพระราชกุศลร9เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้เพื่อบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทยเพื่อแสดงความมีจิตอาสาจากเคยเป็นผู้รับกลายเป็นผู้ให้ของคนพิการเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อดีของการบริจาคโลหิตที่ได้มากกว่าการต่อชีวิตให้กับคนทั้งนี้นางสาวปิยะนันท์คุ้มครองผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการหาโลหิตได้กล่าวขอบคุณทางสมาคมและคนพิการที่ได้ร่วมกันสร้างบุญมหากุศลโดยไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองใดๆใช้ทรัพย์อันมีค่าที่ประเมินราคาไม่ได้โดยเริ่มจากทรัพย์ในร่างกายของเราทรัพย์ในการมีสุขภาพแข็งแรงของเราเปลี่ยนมาเป็นการให้โอกาสการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านสามารถร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 263 9600-99 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยอีกทั้งนายสรสิทธิ์จรูญโรจน์เลขานุการหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์เดินทางมาติดต่อประสานงานและให้การช่วยเหลืออำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้ร่วมโครงการในครั้งนี้นายชีวานนท์พรรัตน์ธนิกุลนายกสมาคมยังได้กล่าวขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมโครงการและขอเชิญชวนพี่น้องประสงค์นิกรชาวไทยร่วมกันจากการเป็นผู้รับจะกลายเป็นผู้ให้ด้วยการร่วมกันบริจาคโลหิตในครั้งต่อไปด้วยพลังของคนพิการไทย
ดิฉันปิยนันท์คุ้มครองนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะก็วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่สมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายรัชกาลที่9นะคะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่เราควรจะต้องทำความดีถวายพระองค์ท่านนะคะคนพิการเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมทำความดีได้หลากหลายรูปแบบกิจกรรมหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการบริจาคเลือดคนพิการสามารถบริจาคเลือดได้ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะแล้วเราก็มีคนพิการทั่วประเทศใช่ไหมคะจากที่คุยกันว่ามีคนพิการทั่วประเทศมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าคนพิการทุกคนนะคะสุขภาพดีนะคะจิตใจดีพร้อมที่จะเป็นผู้บริจาคโลหิตก็จะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือสังคมนะคะโดยด้านนี้เราต้องการทุกคนที่สุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นใครนะคะก็ขอฝากไว้นะคะว่าคนพิการเนี่ยสามารถที่จะบริจาคโลหิตได้ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะคนที่สุขภาพดีเริ่มตั้งแต่อายุ 17 ปีเป็นต้นไปนะคะสุขภาพร่างกายดีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไปไม่มีโรคประจำตัวใดๆก็สามารถที่จะเป็นผู้บริจาคโลหิตได้หรือสอบถามข้อมูลได้ที่ 2564300 ค่ะ
สวัสดีครับผมชีวานนท์พรรัตนิกุลนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย วันนี้พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับได้ร่วมกันจัดโครงการคนพิการก้าวโลหิตถวายพระราชกุศล รัชกาลที่ 9 นะครับเนื่องใน วันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีซึ่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประสบนิกรชาวไทย ก็ได้เตรียมจัดงานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่สวรรคตไปนะครับพวกเราเองพี่น้องประชาชนคนพิการส่วนใหญ่เราจะถูกมองว่าเราเป็นแต่ผู้รับหรือคนที่คอยได้รับแต่การช่วยเหลือแต่ตอนนี้เราเองนะครับถึงแม้จะไม่มีจตุปัจจัยใดๆที่จะมอบให้ในการสร้างความดีเราจึงมีความคิดเห็นร่วมกันหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรที่จะบริจาคโลหิตนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราทั้งนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับทั่วประเทศร่วมแสดงความไว้อาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลหมั่นทำความดีตามที่พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับร่วมกันทั้งนี้พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการขออุทิศโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลขอบพระคุณครับ ครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับดีนะครับจาก หน่วยงานภาครัฐและพี่น้องประชาชนคนไทยรวมถึงพี่น้องคนพิการด้วยนะครับก็ในครั้งต่อไปนะครับเรามองกันไว้ว่า1 ปีเราจะจัดแบบนี้ทุกๆ ครั้งนะครับเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมถึงบูรพมหากษัตริย์ไทยทุกๆ พระองค์นะครับในกิจกรรมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกและแน่นอนครับเราจะทำแบบนี้ไปทุกๆ ปีนะครับเพื่อสร้างความดีถวายในหลวงเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่า จะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางนะครับซึ่งต่อไปเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของจัดรถโมบายเคลื่อนที่นะครับไปถึงที่เลยนะครับพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับที่เป็นกลุ่มชมรมสมาคมนะครับมีความประสงค์นะครับที่อยากจะสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถแจ้งมาได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับจะมีรถโมบายเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไปถึงที่ท่านเลยนะครับเพื่อให้ที่ท่านได้เข้าถึงในการบริจาคโลหิตตรงนี้เพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ต่อไปครับผม
สวัสดีครับผมสรสิทธิ์จรุนโรจน์นะครับเลขานุการของทางท่านหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรุนโรจน์นะครับทางคุณชายท่านก็ให้ความสนับสนุนแล้วก็อยากจะช่วยเหลือทั้งสมาคมคนพิการแล้วก็ผู้ที่อยากจะร่วมทำบุญทำกุศลนะครับท่านก็เลยมอบหมายสั่งให้มาช่วยประสานงานแล้วก็ติดต่อในการดำเนินการต่างๆครับก็คุณชายก็ยินดีที่จะคอยให้การช่วยเหลือท่านนายกเดี่ยวเนาะก็สนิทกันนะครับก็คือยินดีที่จะช่วยเหลือในทุกเรื่องครับผม ตอนครับก็ได้มาประสานกับทางท่าน ผู้อำนวยการของทางศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยเรียบร้อยแล้วท่านก็บอกว่าเป็นโครงการที่ดีที่ทำให้คนพิการเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากผู้รับกลายเป็นผู้ให้ซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนับสนุนต่อแล้วก็จะทำให้สังคมเนี่ยได้มองเห็นคนพิการอีกในรูปแบบหนึ่งครับครับก็ฝากถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วก็ถึงประชาชนทุกคนนะครับว่าการบริจาคโลหิตเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเราสามารถที่จะทำได้ทุกคนมันเป็นการให้ได้กับทุกคนนะครับ ก็เชิญชวนนะครับการบริจาคโลหิตมันก็ ถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับต่อให้เราจะเป็นผู้พิการหรือเป็นคนปกติอะไรก็แล้วแต่นะครับแค่การให้การที่เรามีจิตกุศลเนี่ยครับแค่นี้ก็เป็นบุญกุศลแล้วครับ
สวัสดีค่ะทัศนีสอนสิรินะคะ คือตำแหน่งก็คือเป็นเลขาดูช่วยท่านนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย ดูแลผู้พิการที่ ต้องการมีการทำงานทั่วไปนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้มา เราตั้งเป็นโครงการขึ้นมาเพื่อมาบริจาคโลหิต ถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อเป็นการ น้อมรำลึกถึงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของผู้พิการที่ได้มีส่วนร่วมในการได้ทำความดีเพื่อถวายท่านนะคะ แล้ว หลังจากนี้พวกเราก็จะตั้งมั่นว่าเราจะทำอย่างนี้ทุกๆปีนะคะเพื่อถวายท่านต่อเนื่องไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หนูข้ามบุญส่วนเนาะนายกสมาคมศูนย์การเรียนรู้ ฟื้นฟูคนพิการโดยครอบครัว ดูแลพิการเด็กสติปัญญาทุกประเภทนะคะอยู่เขตหนองจอกค่ะเนาะนายกสมาคมสหพันธ์แรงงาน แจ้งไปว่าจะมาบริจาคเลือดเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราทำดีเพื่อพ่อ ก็เลยชวนเด็กๆของกลุ่มเด็กพิการเรามา รู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาร่วมงานถ้าอยากเชิญชวนเนาะผู้มีจิตใจดีที่จะมาร่วมบริจาคเลือดเป็น พระราชกุศลของสมเด็จพ่อหลวงของเรารัชกาลที่ 9 เนาะทำดีเพื่อพ่อปีละ2 ครั้งเนาะ ค่ะ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารนำข่าวสารต่างๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ครับและช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรายการของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ